หลังจากนี้ไปก็ต้องมาคอยติดตามดูนะครับว่าตัวเลขการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกานะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านบาทเนี่ยจะมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับ สำหรับสินค้าในทุกภาคนะครับทั้งสินค้าอุตสาหกรรมสินค้าเกษตรและก็สินค้าเกษตรอุตสาหกรรม นะครับซึ่ง สหรัฐอเมริกาเนี่ยถือเป็นอันดับสองของปลายทางของเรานะครับเบอร์หนึ่งก็จะเป็นอาเซียนนะครับคู่ค้าอาเซียนคือที่ สองจุดสี่ห้า ล้านล้านบาทนะครับ จีนที่ หนึ่งจุดสองสาม ล้านล้านบาท นะครับซึ่งจีนเป็นอันดับสามเนาะอเมริกานี่เป็นอันดับสองนะครับก็ใหญ่เหมือนกันซึ่งก็สำคัญต้องบอกงี้ครับ ก็ต้องดูว่าหลังจากที่มีการขึ้นภาษี ของทรัมป์นะครับที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เรา ได้รับผลกระทบอะไรบ้างในเรื่องของการส่งออกไปอเมริกาแล้วอเมริกาจะเลือกซื้อสินค้าเราไหมแต่ถ้าดั้งไล่ดูคร่าวๆนะครับสินค้าหลายตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นกับของเขาอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันในต่อไปว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ